ก็คือตอนนี้ก็ปรับยาครับ แล้วก็คุณหมอก็ไปไปไปเขาเรียกว่า follow up คุยกับคุณหมอตลอดอะไรเงี้ยว่า ว่า check up อาการว่าเรามีมีความเป็นซึมเศร้า ลดลงไหมหลังจากที่เราปรับเคมีในสมองอะไรเงี้ยครับ ก็จริงๆแล้วคืออ๊อฟจะบอกว่าทุกอย่างอะครับเราเราเราต้องอ๊อฟต้องขอบคุณทุกๆคนที่ที่เข้าใจแหละอ๊อฟเชื่อว่าทุกๆคนอะเข้าใจว่าว่าการที่จะอยู่กับคนที่เป็นซึมเศร้าอ่ะเขาเขาต้องการอะไรอะไรเงี้ย
มาข่าวต่อไปกันดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมค่ะ คุณอ๊อฟปองศักดิ์นะคะอัปเดตซึมเศร้าดีขึ้นนะคะ
อืม
ยันไม่เอาเรื่องฟาร์มสุนัขนะ แจงนะคะ แต่แค่เตือนเฉยๆอ่ะเดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะ
อ่ะไปฟังกันดีกว่า
เราก็แจ้งไปทางฟาร์มแล้วว่าเออเนี่ยเราน้องหูหนวกนะแต่เราไม่ต้องการที่จะเอาเอาน้องคืน เพราะว่าน้องอยู่กับเราแล้วเรารู้สึกว่าแบบเรารักเขาไปแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่ายิ่งเอาไป เอาไปเขาก็เขาก็เสนอมาว่าคืนคืนที่ฟาร์มไหมคืนเงินไหมอะไรอย่างเงี้ยออก็บอกว่าไม่ไม่เป็นไร คือเราเข้าใจเราเพียงแค่ต้องการจะแจ้งให้เขารู้ว่าการที่ breed เอ่อยีนด้อยกับยีนด้อยของของของน้องหมาพันธุ์เนี้ยมันอาจจะเกิดอาการแบบนี้นะอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่อยากให้แบบว่าเราก็ไม่อยากให้เกิด แบบนี้อีกอะไรเงี้ยครับก็ก็คาดหวังไว้ว่าจะจะเป็นเป็นบุญของน้องเขาที่ได้มีโอกาสอยู่กับเราที่บ้านอะไรเงี้ยเพราะว่าออฟก็เลี้ยงแบบระบบปิดก็คือให้อยู่ในบ้านออฟ พอรู้สึกว่าการที่เราจะพาพาน้องที่แบบไม่ได้ยินอะไรเลยออกไปใช้ชีวิตเล่นข้างนอกอะไรเงี้ยเขาไม่ได้ยินเสียงรถเขาไม่ได้ยินเสียงหมาอื่นที่เข้ามาหาเขามันอาจจะแบบว่าเกิดการเกิดอันตรายกับเขาได้อะไรเงี้ยครับเราเลี้ยงระบบปิดซึ่งบ้านเราก็มีพื้นที่ให้เขาได้ไม่ได้เขาได้วิ่งเล่นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นออฟว่าก็เป็นสิ่งที่ ถือว่าเป็นเป็นบุญของเขาแล้วก็เป็นเป็นเป็นบุญของเราด้วยที่ได้มีโอกาสมาเจอกันนะครับก็ ก็คือตอนนี้ก็ปรับยาครับแล้วก็คุณหมอก็ไปไปไปเขาเรียกว่า follow up คุยกับคุณหมอตลอดอะไรเงี้ยว่า ว่า check up อาการว่าเรามีมีความเป็นซึมเศร้า ลดลงไหมหลังจากที่เราปรับเคมีในสมองอะไรเงี้ยครับก็จริงๆแล้วคืออ๊อฟจะบอกว่าทุกอย่างอะครับเราเราเราต้องอ๊อฟต้องขอบคุณทุกๆคนที่ที่เข้าใจแหละอ๊อฟเชื่อว่าทุกๆคนอะเข้าใจว่าว่าการที่จะอยู่กับคนที่เป็นซึมเศร้าอ่ะ เขา เขาต้องการอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็คือสิ่งที่ทุกๆคนมอบให้ก็ขอบคุณมากจริงๆครับแล้วก็รวมถึงคนรอบข้างอ๊อฟด้วยแหละที่ที่เข้าใจแล้วก็ คนจ้างงานอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็เข้าใจว่า ว่าเรา เป็นอะไรแล้วเขาก็สิ่งที่เขาต้องการจากเราอ่ะคือเขาต้องการแค่ให้เรามอบความสุขแล้วจะบอกว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้าอ่ะแต่โชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ออฟรักในการร้องเพลงออฟชอบอยู่บนเวทีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ได้แบบเอฟเฟกต์กับเรามากสิ่งที่เอฟเฟกต์ก็คือฤทธิ์ยามันทำให้เราแบบ อย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็อย่างว่าแหละเนาะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจนี่ก็เข้าใจนะคะ เขาบอกว่าก็แบบมันรักไปแล้วอะเนาะเชื่อน้องมีบุญที่ได้เจอตนนะคะ
อืม
ตั้งใจเลี้ยงเขาอย่างดีที่สุดเลยเนาะอัปเดตอาการโรคซึมเศร้าเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็กินยาทุกวันแหละเขาก็ปรับสวิงของตัวเองทุกวันนะคะ
เออ
ทุกวันนี้เลยทำงานก็มีเบอร์ยาบ้างมันเป็นปกติคุณผู้ชม
เออแต่อย่างน้อยก็ได้ happy ที่ได้ออกมาร้องเพลงได้ออกมาทำงานนะครับเจอแฟนเพลงแล้วก็พี่อ๊อฟก็ฝากทิ้งท้ายไว้ไงที่บอกว่าขอบคุณผู้ว่าจ้างทุกคนที่จ้างตนไปโชว์ร้องเพลง
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ถูกต้อง
นะจนเดือนนี้คิวแน่นเอียดอ่า
ใช่เดี๋ยวเขาก็จะมีคอนเสิร์ตกับนี่ไงสี่โพธิ์ดำอีกไงเออก็เป็นกำลังใจดีๆของเขาไปอีกนะคะก็
เออใช่แล้วนะ ครับผม
ฝากไว้ด้วยนะคะคอนเสิร์ตของพี่อ๊อฟนะคะ เอออะ